สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง All Fantasy BB Books นะคะ วันนี้ BB ก็จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง เกมลับแดนปกรณัม เล่ม 2 Legendarium ชุด Wonderscape ผู้เขียนเจนนิเฟอร์ เบล ผู้แปลอลิส เป็นหนังสือแนวนวนิยายแฟนตาซี วรรณกรรมเยาวชน วรรณกรรมแปล วรรณกรรมสำหรับเด็ก นวนิยายอังกฤษ คำโปรย ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขันแห่งปีที่ตำนานกลายเป็นจริง ขอให้โชคดีมีชัยในแดนปกรณัม หลังจากรอดชีวิตจากเกมลับแดนพิศวง อาเธอร์ เรน และเซซิลี คิดว่าชีวิตของพวกเขากลับไปเป็นปกติอย่างสมบูรณ์ แต่แล้ววันหนึ่ง ทั้งสามได้หลงเข้าไปในโลกอนาคตอีก 400 ปีข้างหน้า ด้วยกุญแจเวลาที่นักวิทยาศาสตร์ลึกลับผู้ชั่วร้ายเดดล็อกสร้างขึ้น การผจญภัยครั้งใหม่ของพวกเขาจึงเริ่มขึ้น ติดอยู่ในโลกอนาคต ต้องเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์แห่งปีแข่งกับเวลาอันจำกัด และมีเพียงตำนานเป็นตัวช่วย โดยมีชีวิตและหนทางกลับบ้านเป็นเดิมพัน หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 240 หน้า ราคา 295 บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์นาซมีบุ๊ก หนังสือเล่มนี้เป็นนวนิยายเล่มต่อของเกมลับแดนพิศวง เป็นนวนิยายของเจนนิเฟอร์ เบล ผู้เขียนนวนิยายชุดผจญภัยในแดนไม่ธรรมดา ซึ่งเป็นหนังสือขายดีระดับนานาชาติ เนื้อเรื่องเป็นแนวแฟนตาซีไซไฟที่ผสมผสานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การเล่นเกมเข้ากับตำนานต่างๆ จากทั่วโลกได้เป็นอย่างดี เนื้อหาทันสมัย มีการใช้มัลติเวิร์สและ Virtual Reality ในการเล่าเรื่อง นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่พิกัดใต้คลิป ใครชอบคลิปนี้สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BB ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย